Hi ทุกคน วันนี้เคที่กับพี่หมีจะพามารื้อเครื่องสำอางกันค่ะ อันเนื่องมาจากสาวๆแบบเราก็ขยันช็อปแบบสุดๆ จนทำให้เครื่องสำอางเต็มบ้าน เราเลยต้องมาคัดทิ้งให้ถูกที่ถูกวิธีแถมต้องแยกวัสดุก่อนทิ้งตามวิถีคน green แบบเรากันด้วยนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชิ้นแรกคือลิปสติก มีพลาสติก ชิ้นต่อไปหลอดครีมกันแดด พลาสติกล้วน ตามมาติดๆด้วยอายแชโดว์พลาสติก โลหะ แก้ว ขวด BB อันนี้หมดอายุแล้วด้วยเหลือใช้ไปกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้เนี่ย แยกในสองส่วนคือพลาสติกและแก้ว
พี่หมีขอแทรกนี้พวกเครื่องสำอางหมดอายุนี่เป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรีย หากเอามาใช้งานต่ออาจทำให้ผิวอักเสบได้เลยนะฮะ
จริงค่ะพี่หมี ใครที่มีเครื่องสำอางเยอะๆ อย่าลืมมาเช็ควันหมดอายุดีๆนะ หลังจากรวบรวมเครื่องสำอางและแยกประเภทแล้ว ก็เอาไปล้างทำความสะอาดและเช็ดให้แห้งก่อนจะรวบรวมไปทิ้ง และสิ่งสำคัญที่จะช่วย save โลกของเราก็คือการแยกทิ้งตามประเภทของบรรจุภัณฑ์ข้อนี้ห้ามลืมนะ
เพื่อนๆ สามารถมาทิ้งได้ที่จุด Beauty Waste Separation Corner แผนก Beauty Gallery ชั้น1ห้าง Central at Central World ได้เลยฮะ แล้วอย่าลืมสแกน ECOLIFE เพื่อนับเป็นจำนวนคาร์บอนที่ลดได้ แถมยังได้สะสมคะแนนพร้อมแลกส่วนลดเด็ดๆ ไปช็อป Beauty Item ที่ห้าง Central ทุกสาขานะจ๊ะ ไปแล้ว bye